กระผมในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนโรงเรียนกบินทร์บุรี ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาพัฒนาบุคลิกภาพพญาพญาวานรเกมครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และในปีนี้ ได้ดำเนิน ได้ดำเนินการแข่งขัน ขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเวลา หนึ่ง วัน ในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้แบ่งออกเป็น สอง คณะสี ซึ่งประกอบด้วยคณะสีดาหลา และสีพยับหมอก โดยมีการแข่งขัน ห้า ชนิดกีฬา คือ ฟุตซอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เปตอง เทเบิลเทนนิส และกองเชียร์
ท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการจัดการแข่งขันกีฬาพัฒนาบุคลิกภาพ พญาวานรเกมครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ และภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นความพร้อมเพรียงของโรงเรียนและคณะคุณครู โรงเรียนกบินทร์บุรีครับ ที่ทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าของการจัดกิจกรรมการกีฬา ดังปรากฏที่เห็นณบัดนี้ ในวันนี้ครับแข่งขันไม่ได้มุ่งหวังเพียงการผลของการแพ้หรือชนะหรือรางวัลเพียงอย่างเดียวพัฒนาสุขภาพวานรเกม ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้จะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน
เอาชัวร์ๆตีชัวร์ๆตีครับชัวร์ๆเออ รอไว้รอไว้รอตัวลง สีแดงมาเลยตัดมาเลยเออลูกสีเลยลูกบอลลูกบอลบอยบอลบอยไปไหนครับ เกมต่อไปนะคะ